เดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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  ลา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